นี่ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะคะ
เธอดูปฏิทินผิดหรือเปล่าเดือนนี้มันลอยกระทง
ใช่ อาร์ตทอยหลายๆตัวดีเลยค่ะ
จัดไปดีคิมมอนลงกระทอยลอยกระทงแพรม เจ้าบู่ใส่ชุดไทยเหมือนกัน จะไปลอยกระทงกับเธอ
ฉันจะถามว่าลอยเสร็จแล้วมันไปไหน
ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ได้ติด จี พี เอส ไว้เลยไม่รู้ว่ามันลอยไปไหน
คุณว่ายังไงเหรอชาย
วันลอยกระทงจะให้เด็กๆวาดภาพระบายสีอะไรดีนะ วาดแบบเดิมๆก็ไม่สนุกอะสิ เฮ้ย เกิดเป็นครูสเตฟานี่นี่โอ้ยลำบากใจจริงๆเลย
ครูสเตฟานีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใกล้จะวันลอยกระทงแล้วนะครับ
ก็นั่นนะสิก็ไม่รู้จะให้วาดภาพระบายสีอะไรดีเนี่ย
งั้นนั่งคิดไปเลยนะครับผมไปก่อน
ก็นึกว่าจะช่วยครูคิด
ครูสเตฟานี่ สวัสดีค่ะ
จ้า
นี่ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะคะ
เธอดูปฏิทินผิดหรือเปล่าเดือนนี้มันลอยกระทง
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลอยกระทง งั้นหนูไปแล้วนะคะ
อ้าว ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเด็กนักเรียนโรงเรียนเนี้ยเดี๋ยวขอย้ายที่นั่งแป๊บเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น ย้ายที่นั่งละเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
โอ้ยเดี๋ยวนี้ฝุ่นเยอะนะคะครู
ใช่ฝุ่นเยอะแล้วเดือนนี้เดือนอะไร
พฤศจิกายนค่ะ
ฮะแล้วมีวันอะไร
จันทร์ถึงศุกร์ที่จะต้องมาเรียนค่ะ เออลืมไปครูสเตฟานี่สวัสดีค่ะ
เฮ้ย พฤศจิกายนพฤศจิกายน
เดือนถัดไปก็ธันวาคม
มีอะไรมีอะไร
ไม่มีไม่มี
ครูสเตฟานีสวัสดีครับ เราจะมีวาดภาพระบายสีลอยกระทงไหมครับ
ก็เนี่ยคิดอยู่เนี่ย
เอาเป็น art toy ไหมครับ
ใช่อาร์ตทอยหลายๆตัวดีเลยค่ะ
แย่งความคิดของคนอื่น
art toy มีหลายแบบก็จะมี
Stop your mail ฉันรู้ละ ก็จะมีลาบูบูคิมมอน เอ่อเม่นเฉาเบบี้ทีแล้วก็อะไรอีกนะ เผาโอ๊ะ ขายเบบี้เออ
แหมที่อย่างนี้เก่งขึ้นมาเชียว
เก่งช้าแต่เก่งชัวร์นะคะ
คิดอยู่ตั้งนานก็จัดไปสิ ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี อาร์ตทอยลอยกระทง นี่ดักกี้
เพื่อนหายไปไหนหนูไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่ครูจะถามว่าวันลอยกระทงอะตรงกับวันอะไร
อืมหนูยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ่ะ แพรรี่ตรงกับวันอะไร
วันศุกร์ที่สิบห้าค่ะ
แล้วชายกายล่ะครับไปกับใคร
ก็ต้องไปกับหนูสิคะ
แน่ใจ
แน่ใจเหรอ
ครับ
แกมีเป้าหมายแบบไผ่
ก็ต้องไปกับเตงสิครับ
น่ารักจังเลย
มันไม่มีทางไปกับแกหรอก คนจองตัวมันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆห้องสอง ห้องสาม ห้องสี่ ห้องห้า ห้องหก ห้องเจ็ด ฉันหยุดพูดตั้งนานแล้ว
แกมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปฟังลูกเป็ดว่ายน้ำ เดี๋ยวมันก็ไปหางมเก็บเหรียญในกระทงอ่ะ
ขอบใจที่รู้
ใครจะวาดตัวอะไรบอกเพื่อนๆด้วยอย่าลืม
ลูกดักวาดเบบี้ทีลอยกระทงค่ะ
แพรรี่วาดลาบูบูใส่ชุดไทยลอยกระทงค่ะ ส่วนเจ้าหลิมวาดคลายเบบี้ไปกับแฟนห้องอื่นใช่ไหม
อืมไม่ใช่แต่คลายเบบี้อ่ะใช่
พี่อ้วนวาดเม่นเฉานะครับ อยู่ในงานลอยกระทงเหมือนกัน
ถ้าใครคิดไม่ออกมาดูตัวอย่างบนหน้ากระดานสวยๆงามๆแบบนี้เลย เด็กพวกนี้ไปหาซื้อกระทงแน่ๆเลยมาสายเนี่ยเฮ้ยต้องยืนรออีกแล้ว ใช่ไหมเด็กหญิงเทนนิส
ใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฉันบอกเกเลยว่าใบตองกับต้นกล้วยอ่ะไม่ต้องซื้อก็ได้ลอยกระทงออนไลน์อ่ะ
เอาก็ฉันอยากลอยของจริง ฉันไม่อยากลอยออนไลน์อ่ะ
นี่พวกเธอ
หยุดก่อนค่ะครู เดี๋ยวก่อนนะคะหนูขอสอบมันก่อนฉันจะถามว่าลอยเสร็จแล้วมันไปไหน
ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่ได้ติด จี พี เอส ไว้เลยไม่รู้ว่ามันลอยไปไหน
ฉันถามว่าลอยเสร็จแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นขยะไหม
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ ลอยปีละครั้งจะอะไรนักหนา ดินแดนแห่งการดราม่า
ครูยังไม่หิวมาม่า
ครูหยุดพูดก่อนค่ะ เข้าใจคำว่าประเพณีไหมกุกกี้
เข้าใจคำว่าขยะไหม
โอ้ยเถียงกันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกคนละครึ่งทางก็แล้วกัน
แล้วครูจะแก้ปัญหายังไงล่ะคะ
เออลอยกระทงออนไลน์ใช่ไหมก็ใส่โทรศัพท์ไปเลยกระทงอ่ะแล้วก็ลอยไปเลยก็แล้วกัน เออ ก็ลอยออนไลน์กันไปเลยละกัน
แบบนี้เด็กเก็บกระทงก็มีเยอะขึ้นสิคะ
อ้าวเนี่ยยังไงอ่ะ
ก็มาเก็บโทรศัพท์หนูยังไงล่ะ
เฮ้ยเห็นไหมวิธีของฉันอะดีสุดแล้วโทรศัพท์ก็ไม่หายด้วย โอ้ยมันไม่เป็นขละขละอะไรหรอกปีละครั้งอย่ามาดราม่า
มันเป็นขยะ
เฮ้ย
ใครสะดวกแบบไหนก็ทำอย่างนั้นไปเลยละกันโถจบไปไป รู้จักคนละครึ่งทางไหม
ถ้าครึ่งทางหนูก็ไปลอยกระทงไม่ได้สิคะติดอยู่บนถนน
โอ้ยจะลอยกระทงออนไลน์ออฟไลน์ก็แล้วแต่สะดวกละกัน บอกเพื่อนด้วยวาดอะไรปุกกี้
วาดกระทงค่ะ
วาดตัวอะไร
อ๋อมอลลี่ลอยกระทงค่ะ ส่วนเจ้าโลวาดแมวน้ำลอยกระทงค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูวาดคิมมอนลอยกระทงค่ะปากไม่ดีตัวเนี้ย ปากเสียต้องส่งซ่อมนะ
อ้าวแกก็มาสิมาเอาไปซ่อมสิมามา
จะทันแลกกันไปทำไมนี่เอ้ย
ทะเลาะค่ะครูติดพูดไม่ชัดมาจากใครคะเนี่ย จัดไปดีคิมมอนลงกระทอยลอยกระทงแพรม ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยมีแต่หัวลมๆ
เมนเฉากำลังไหว้พระอยู่นะครับงานลอยกระทงก็ต้องทำบุญไหว้พระ
ตอนนี้กำลังวาดกระทงอยู่แต่หลังจากนั้นวาดอะไรรอติดตามนะคะ
ครายเบบี้ใส่ชุดไทยนะครับกำลังออกไปลอยกระทง
เจ้าบูใส่ชุดไทยเหมือนกันจะไปลอยกระทงกับเธอส่วนนางเป็ดจะไปลอยกับฝูงของมัน
แกอย่ามารู้ดีนี่คือเบบี้ทีและเพื่อนของเขา
โอ้โห ไอเดียดีนะเนี่ย
ครูรู้เหรอคะว่าหนูจะทำอะไร
เออรู้รู้ เด็กชายตีนวาดอะไรนะครับ
อ๋อเม่นเฉาแล้วก็พระสงฆ์นะครับ
อ๋อ ปุกกี้แล้วไหนตัว art toy อ่ะ
ก็เดี๋ยวสิคะใจเย็น
ๆเจ้าชายไหน art toy อ่ะ
อ้าวผมก็วาดอย่างไงครับ
เออแพรรี่เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันละ หลังจากไม่ได้เรื่องมานาน
อ้าวหนูเกือบเคิร์มแล้วนะคะที่ชมหนู
อืมเด็กหญิงแยมโลนี่ดีขึ้นเยอะนะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะความสวยหนูนะคะดีขึ้นเยอะเลย
ครูหมายถึงภาพวาดอ่ะ
ค่ะ
ลูกแดงสีอะไรหรือเปล่า
จัดมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แพรรี่จะเริ่มระบายได้แล้วนะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เด็กชายตีนสีอะไรไหมครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
เป็นไงล่ะคะมาแล้วคิมมอนและกระทงของเขา
ผมขอกราบหลวงพี่นะครับอืมขอให้เดินทางปลอดภัยนะโยมนะ
ฉันมาจากนอกโลกเพื่อมาดูกระทงในวันนี้
ถามว่าเมื่อยไหมถือกระทงไม่เมื่อยนะครับ
แกยิ้มดีใจใช่ไหมเจ้าบู้ไปลอยกระทง
เพื่อนเพื่อนทำไรอ่ะ
ฉันก็ลอยอยู่ในน้ำนะสิแต่ไม่บอกหรอกนะว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
กี้วาดมอลลี่เหรอ
ใช่ค่ะ
มอลลี่ที่เป็นตัวอวกาศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กชายตินวาดพระสงฆ์ด้วยเหรอ
อืมใช่แล้วครับเพราะเราต้องทำบุญด้วยนะครับวันลอยกระทง
ปีนี้หนูโลตั้งใจจะไปลอยกระทงในน้ำโดยมีฝูงเป็ดอยู่ข้าง
ๆครูค่ะมันร้อค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเราก็ลอยไปกับเพื่อน
ๆอ้าว
ชายกับลี่ไปลอยกันที่ไหนล่ะคะ
มันเป็นฟาร์มลับค่ะเดี๋ยวสองสามตัวเนี้ยมันแอบตามไป
คุณตินงานลอยกระทงเราไปซื้อลูกชิ้นปิ้งกินกันดีไหม
อืมก็ดีนะครับ
ไหนจะมีลูกชิ้นเป็ดอีกอะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
อุ๊ย
เต้งเดี๋ยวเราซื้อกุ้งเผากินกันไหมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
อืมก็ดีนะครับเดี๋ยวผมลงไปจับให้
แหมเก่งเหลือเกินว่ายน้ำก็แทบไม่เป็น
อืมผมว่ายน้ำเป็น
คุณว่ายังไงเหรอชาย
กี้วันลอยกระทงอ่ะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฉันหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะฉันจะกินก๋วยจั๊บ
งั้นแกเลี้ยงก๋วยจั๊บฉันก็ได้นะ
ไม่เอาอ่ะ
คือแกจะไม่เลี้ยงฉันใช่ไหมโรมันใจร้ายว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้เศษน้ำจิ้มแกกินก็ได้
ไม่ต้องเลยนะ รีฉันอยากกินกุ้งเผาด้วยอ่ะ
ฉันอยากกินบะหมี่เป็ด
ใช่สิ นิดไม่มีความหมาย
เออเดี๋ยวให้กินก็ได้
ขอบใจ เพื่อนฉันให้กินว่าเจ้าโรแกมันเด็กไม่มีน้ำใจ
ฉันมีน้ำจิ้ม
เจ้าอ้วนปีนี้คุณย่าขายกระทงปะ
ขายทุกปีครับ
งั้นฉันจองหนึ่งอัน
เอาจ่ายเงินมาด้วยครับ
โอ้ยฉันจ่ายอยู่แล้ว
แล้วเจ้าล่ะไปลอยกระทงกับใครฮะคิมมอน
หลวงพี่ครับเห็นพระจันทร์เต็มดวงไหมอืมเห็นอยู่เห็นอยู่
ปีนี้มอลลี่ลงมาดูกระทงด้วยนะ
ไม่ต้องร้องไห้นะคลายเบบี้เดี๋ยวลอยกระทงแล้ว
เจ้าบูแกยิ้มเห็นฟันเลยนะสงสัยจะดีใจ
เพื่อนเพื่อนแล้วสรุปนายลงไปทำไรอ่ะ
ก็ยังไม่บอกเลย
เก้ปีนี้คุณจองกระทงเปล่า
ฉันจะลอยออนไลน์
อ้าวรีบๆสั่งนะเดี๋ยวหมด
เจ้าอ้วนทำแบบขนมปังเปล่า
ผมทำใบตอง
ถ้าสมมติฉันจะลอยชามก๋วยเตี๋ยวดีป้านางดับแล้วแบบเวลาฉันลอยไปใช่ปะแกจะได้เอาไปเก็บหาอะไรกินไง
เออถ้าแกกล้าแกก็ลอยสิลอยเลย
ผมใกล้เสร็จแล้วนะครับ
โอ้คุณตินวาดดีอ่ะ
โอ้ยชมเกินเบอร์
โอ้โหแตงวาดสวยระบายสีสวยอ่ะ
โอ้ยรักแฟนเกินเบอร์
โหยปุกกี้วาดสวยจังเลย
โอ้ยพี่สาวใจร้าย
เสร็จแล้วนะครับขอเอาไปส่งก่อน
เชิญเลยจ้าเด็กชายติน
ครับ
เสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ยจุกรู
คนอย่างแกต้องไปลอยกระทงคนเดียว
เอ้าทำไมพูดงี้อ่ะ
เสร็จแวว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 บู้ลอยกระทงแต่อยากไปลอยกับเธอ
รำคาญ
คนอย่างแกก็ต้องอโลนต่อไปแบบนี้แหละ
แหมถ้าเป็นเก่งภาษาอังกฤษ
แกเคยฟังเพลงของลิเวอร์พูลไหม I will never alone
โอ้ยไปไกลๆร้องก็ร้องก็เถือก
I will never walk alone
อาโล น
แหมเจ้านี่ได้ทีร้องเลยนะ
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในแม่น้ำที่มีแต่เป็ด วายไม่ตอบโต้รัวดี นี่แกถึงขั้นเอาหางมาฟาดฉันเลยเหรอ
ระวังงวงแกไว้เถอะ
อุ๊ย
ครูค่ะมันบอกว่าหนูอ่ะเอาหางไปฟาดมันค่ะ
ก็เธอก็พูดว่าเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอว่างวงงวงอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ I will never
แล้วแกจะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ โอ้ยหิวข้าวแล้ว
ฮุบตุ๊ดคนเขากำลังตั้งใจว่าเดี๋ยวแกได้ alone
พูดเป็นอยู่คำเดียวอ่ะ
I will เนะ
เสียงมันเพี้ยนจริงๆ
ฉันไปเพี้ยนบนกระทงแกไหมล่ะ
โอ๊ยนี่เข้าตรีมเข้าตรีม หืมเพราะกระทงฉันนะสวยและดีเวอร์
ตัวนั้นหมาเลอะโคลนเหรอ
อุ๊ยแรง
ผมเสร็จแล้วแย่งซีนเจโลน่ะกระทงเจ็ดสีไม่มีเจ็ดแสง กระทงผมเจ็ดสีและเจ็ดแสง
โอ้ยจะร้องอะไรนักหมา หอนอยู่นั่นแหละพระจันทร์เต็มดวงแล้วไง
เฮ้ยแฟนฉันไม่ใช่ werewolf
อ้าวรู้จักอีก
เหลือฉันคนเดียวสินะแต่ไม่เป็นไรฉันขอตัดเส้นก่อน นางเป็ดฉันเสร็จแล้วเว้ย อ้าวมันไปไหนอะ เผลอแป๊บเดียวไปว่ายน้ำซะละ
โอ้สวยกันทุกคนเลยไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนะจ๊ะ อาร์ตทอยลอยกระทงคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวต
หลวงพ่อครับ งานลอยกระทงเยอะทุกปีไหมครับ อืม ก็เยอะทุกปีนะ อ้าวแล้วมอลลี่มาไหมล่ะ
ฉันคือมอลลี่มาจากอวกาศมาเพื่อดูงานลอยกระทง
ฉันคือลาบูบู
อะไรแกอย่าเพิ่งพูดสิ
รู้ไหมทำไมลาบูบูถึงฟันแหลม
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะว่าเอามาตัดต้นกล้วยลอยกระทงไง
อ้าวเหรอ
เฮ้ย ทำไรเพื่อน
เก็บเหรียญในกระทงไง รายได้ดีนะเว้ย
เอ้ยทำไรอ่ะนิสัยไม่ดีลุงจัดการเลยนะ อ่ะเห็นกระทงลุงเปล่าวะจะไปประกวด
ลุงไปประกวดที่ไหนอะ
เผือก
ฮะ
อืม
อ๋อที่เผือก
อืม
ฉันคือคิมมอนเตรียมตัวจะไปลอยกระทง
ไปลอยกับใคร
เอาก็เพื่อนม่อนของฉันนะสิ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ